น่เป็นขอก็อนุ่ม แปลงอ้อนเมียนหมือต่อยโออี้อยน้ําบุเองกวางแถวเอียหลิวช้างอีสานน้บุเอียมช่องอีเมียนโออีหอยต่อเมียนหมือต่อยแต่ยาวาเนี่ยละปาเปี้ยวเดต้องผนหอยว่าน้องคลิปไว้อต่อเมียนหมือต่อยแต่หม่งเอียจุนเมียอย่างกอนหลืออีงอันปวนวัวหลิวก็ห้าง้าตามตู้หม่งเนาะแต่ร่างมีหม่งตู้โอหลิวอีสันน้องคลิปน้อาต่อเมียนหมือต่อยแต่ยาวเนี่ยเดใต้หลบยาบอง โจเจนต่งหรือเองทองจะหางหลาดเจนต่งปูนปะปเปียวคิงปากันจีตาเดียวน้ยตุงปันหอยยอันเจนปวนเหลวออสานนิโฮหางเสียบกอกกยเปียงงาระปเปียวน้ยก็หางน่โฮติงเนาะแบ่งบุเมียนมาเตอเองก็หางบุเมียนหลืวก็หางบวมบองตงนั่นโจหลาด ชองเจนนอนในทฮคิงเงี้บัวจู่บองต่งแปลงหางตายชองเจนอีสันแต่ต่งน้ำอหหางเอบัวแกตายเหลีวอีหางน้ำป่าไม่เป็นหนงเงี้ยกินตะหนงมาเตะผู้รัดมาเตะจับเป็นหนงเง้ย เ้าห้างนอนนบุแกะแต่โูต่งนะก็ห้างบวหน่งหิวเหยยดทองหรวบโบแองซี้น่งนอนป่าปัวบน่งเหล่าตู้เหยยดห่างอีห่างเงติวป้าหนายป่เหล่าตู้เท้าปัวห่างเงโออีสานนายบุจ้ะโลเท้านงด่างหลิวก็ห้างเกาโนบุจิตแตเอแกะเซียง ละปะเปี้ยวหนเนี่ยเดียงเมาก็ห้างบัวมงบองกะนานหายชองเก็นนินนอมังกะนานนายนนินจุ้งบางคิงบางตาเหลียวไล่เนี่จะไหนห้างนอเงาเนี่ยไล่นินจ่าก็ห้างบัวบองเก็นเหลียวเนาะนินห้างนอจ่าเนี่าะไล่เนี่ชุดตาเนินจะไหนเด้งจ่าเนี่ยฟ้าวตาจุวยเนี่ยมห้างนอเงาห้างนอไหนนิน คิงหรือนินจะแน่ไล่เงาหยัห่งน้อม่วยรปะเปียวชวุดเปียวโลชุดเปียวตา่วยก็หม่างกาอันนี้รปะเปียวอีสานน้านะ้อบุ้งแกงตุชองหางหรือนินจะาแน่เงานินจะแน่ห้างนอคิงเงาเงาหยั่จุวยก็ห้างนิน ở hang nghèo, kinh no hang no đẻ trả, như hang no xuể co màng cả na, xuể co, nhảy tiêu đáo co màng cả na, đáo co xuể co, bựa kín ô, oh, lạp biau na, bựa chuột kín truồng, co hang hte nín, lạp biau nín, xuể nín, mày, nhát mai mai nom y nom hang nó hang nó bún hùng bún tung tơ tơ bún hai giả này này hang bún rồi có ไอ้เจาะต่งตาบ้องเจียงยโอเจาะต่งตาบ้องเบียดเจนทั้งนอเจียงหยาเหลียวพี่แต่งพว่าแปลงหางมุตมังกาบองตรงห้าหนออีบัวบองตรงนายมุปูงนายพี่ต่งช่องหางเหยียเหลียวมิงเหลียวแองมันปูงที่ต่งช่องหางเหยียเหลียวมิงเหลียวมาดงนายบุเรียวเจจ้ายังกองลายชวดนอบุยังกัดเจ้บบดงนายแกะลายมิงเหลียวบ้องตรงนายทา้งนอเหยีด bom nai bùa cho bong tung cắn qua bong chế này cả lên lại lên liệu liệu bùa ăn ghé bom hắn no ghé bom nai bùm bong liệu bùa ăn miếng bong nhiệt bom hắn no bùa bong bom liệu ghé bom liệu chị tại ăn bong hắn no ghé chuông liệu bong liệu ăn ghé chuông liệu bong hắn no ồ oh, hắn no bong toang hoa miếng ลิ้มจนบัวอแต่เจ้หฮางมิงชองโอฮา,า,างนายบัวหนุน่งหยุงฮางโอนายเชือกฟางเชือกฟางหนัป่าไม่อีโหมาโหเนาะเมาไม่โหม่ดองแง่หลิ่งบัวเจ้าแตหลาดแหว่เบัวเจ้าแต่แปลงฮางชองระบาดเปี้ยวเด่นายบัวหนุ่งนายเชือกฟางแข็งโออีสานบื่ปวดใช่ไหย Bên trước phang bánh hành nghe ồ, bánh hành y nồng liều sợ xê bền nhe, sợ xê kiêm nhe, sợ xê cái ngoài liều. Như sợ ta hãng nó dền trên tháo, hãng nó no dền trên... Có hãng bố nồng liều bố sợ ta dền ăn kiến, tục bố nhụt khuy nó, no, bố nồng bả nồng tụi y nhàng ồ, nhụm cận ai nè. Có hãng bố siêu nồng, bố nồng tụi y nhàng nó, no, bố bán chủ nghiệp bốn chín trăm. ฮังนอ้าบัวฮังนอทองจะมีทองแถวตองคว้าม่โอทองแถวจุ่มว้าตองค้าว้าม่ ทั้งนอชองเกมิง จานนยแป้งหางชองเจกะเลนอีปูหรือเลี้ยวเจ้าบะโดงน้ำปูบัวเลี้ยวเจ้าปวย่างหรือุ่นบัวแองแป้งอย่าติวหางเนาะแต่ชองกันบะโดงน้ำชองเจ้าีิงถกปูนิเคิงบะโดงปามตกปุนินคีงมิงหล่อต่อยงัดต่อยจานน้บัวแป้งหางชองเจ้ะกระเลนอีปูหย่าเลี้ยุ่นบัวแองแป้งอย่าติวแต่ ทองเจ้บบดงบุเย้มนมตรงไหทองมีคว้าแม่งน้มตงนยหรอเอีย้มนมทองต้นนมฮางนอเฉียดกิมีเฉียดกิตายไง้างนทองแต้นนมตรงเดียวบุยแย้เจ็บเดี๋ยวบแองยามเขียนนมตรงจับกิมีจามกิตายไงหังนอโอจามเจ้น หั่งนอจามเจมิงอีสานน้าแป้งห้างช่องละป,ะปงเ,งเปี้ยวแจงเนี่ยโอบะรงน้าบัวหั้งนอแป้งจามิงจามตายเนี่ยหั้งนอเยิ้มน้ำตงจามีคว้าแมงน้ำตงเลยเยิ้มว่าแมงนอจามงิงจา,ม,งจาม,มตายเนี่ยโอ มาดงหนายหั่งเนาะนิวหั่งนอนนายเจงเนี่ยโออีสานนายเอี้ยบ้องตรงนิวแองแปงหัางชองละปาดเปี้ยวเจงเนี่ยโอนิวละปาดเปี้ยวนายก็หัางนิโฮติ่งเนาะโฮหัางแองก้าหัางเมียนนิวบูทชองหัางเนาะบัวจู่ชองอีค้าง่าวค้างนายเอี้ยทองแจงหย่านิวตุนเย่ค้างเนาะเอี้ยจู่แองซั่นี่แองเก้า โหแองก้าห้างเตยหรืสิตตะชองหรือจานน้ำรัปรานเปรี้ยวนายชวดแกะตู้หมาดอ่ะหริวก็ห้างเมียนหมัวต่อยเอะหิ้วก้อนยีสวงละปรานเปรี้ยวตัวไหนามน้ำเย่าห้าเอาแกะหรืวเย่าหมาแห่น้ำตองห้าหัเอาหมาจะจิ้นอยู่ปุตเจีย ก้องห้างเอาหิวน้อมตุ่งหลัพกพวกกดติดตามเิ้นยี่ช่องโอเดี๋ยวตห้อยแองจิวเต้ปุ้มเมียนหมวต่อยมังอีสานน้อมคลิปวิดีโอนะอี่แรงจริงเป็นหมวต่อยสามโอกันทีเอาตาเจ้ากันทีเอาตาหมังเนี่ยคลิปวิดีโอแหรงจริงสามโอ